ตำรวจมุกดาหาร เปิดแข่งขันเปตองรอบคัดเลือกเพื่อเข้าชิง เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติ ประจำปี 2567 เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 9 ตุลาคม 2567 พันตำรวจเอกกิตเตชิษฐ์ บำรุง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง ของข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารที่สนามเปตองชั่วคราว สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร โดยมีตัวแทนแต่ละสถานีตำรวจภูธรในสังกัดเข้าร่วมทำการแข่งขัน ในการแข่งขันครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับมาตรฐานการเล่นและการแข่งขันกีฬาเปตอง เพื่อส่งเสริมกฎกติกากีฬาเปตองภายในให้ทันสมัยเทียบเท่ามาตรฐานสากล และเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกหาทีมที่ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศกีฬาประเพณี เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ที่จะจัดการแข่งขันในทุกกีฬาที่สนามเดอบุญฟิล์ม มุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารค่ะ News24 สถานีประชาชน ไกรสมุทร นามโพไซ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน